ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้หนูก็กลับมาแบบ comeback วันนี้เราจะมาอยู่กับหัวข้อที่ว่า 111 ชั่วโมงนี้ คุ้มไหม น่าซื้อหรือเปล่า <laughs> นี่ 117 ชั่วโมง อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะว่า 111 ชั่วโมงที่หนูได้เล่นไปนะคะ มันยังไม่จบเลยทุกคน หนูไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันยังไม่จบแน่ๆค่ะทุกคน ฉะนั้นคนที่ชอบเล่นเกม Open World นะคะ แล้วก็แบบ Open World RPG อย่างหนูเนี่ย คือทุกคนคะ ซื้อเถอะค่ะ มันดีมากทุกคน แต่ว่าหนูตอนแรกที่หนูแบบว่าได้เล่นเกมนี้นะคะ หนูรู้สึกว่าแบบ เอ้ย เกมมันเกือบ 2,000 เลยเหรอ ซื้อเซลดาก็ประมาณแบบ 1,500 อะไรเงี้ยใช่ไหม แต่เกมนี้มันแบบ อุ้ย 1,900 ไป 2,000 อุ้ยกังวลจังเราจะเล่นได้อย่างสนุกไหมนะคะ ก็พอซื้อมาเนี่ยไม่ได้ไปเล่นเกมอื่นเลย เล่นเกมนี้ยาวๆ เกมนี้เนี่ยก็แบบว่ามีแบบว่าความหลายๆเกมเนี่ยรวมกันนะคะทุกคนค่ะ ก็มันจะมีแบบว่า map ที่กว้างใหญ่คล้ายๆกับเกมเซลดาเลย ถ้าคนเล่นเซลดามาก่อนก็จะชอบนะคะ มีการแต่งเกาะเหมือนกับเกม Animal Crossing นะคะทุกคนก็ชอบเลยนะคะ เพราะว่าเป็น 2 เกมที่เอามารวมกันได้อย่างลงตัวนะคะ กลายเป็นเกมนี้ขึ้นมา เกมนี้นะคะมีมินิเกมในแต่ละอาชีพที่มีความสนุกมากนะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยหนูได้เล่นแบบว่าไลฟ์นะคะ ทุกอันเลย สุดจริง เล่นยาวๆ100 ชั่วโมงได้ประมาณนี้นะคะ <laughs> ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน เกมนี้มันมีให้เลือกเล่นเยอะมากเลยนะคะทุกคน อย่างแบบตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ากว้างใหญ่ไหมก็กว้างใหญ่อยู่นะ มันก็ไม่ได้แบบว่าดูดิ มีของให้เล่นเยอะมากนะคะ แล้วก็มีตลอดด้วย การแบบว่ารีเกาะอะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายนะ เพราะว่าถ้าเราเข้าวาร์ปแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยมันก็มี monster แล้วนะคะ ซึ่งเป็นการแบบรี monster ที่ไม่ต้องแบบว่ารอนานมากนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าบอสใหญ่นะ ก็จะมีเวลาที่ต้องรอประมาณ 5 นาที มันจะพาไปดูเกาะนะคะ อันนี้คือเกาะนะคะที่ชื่อว่า Base Camp นะคะเกาะนี้เนี่ยคือเกาะที่เราสามารถที่จะตกแต่งได้นะคะ มันคล้ายๆแบบAnimal Crossing เลย แต่ว่าหนูไม่ค่อยได้แต่งเท่าไหร่เลยนะ <laughs> ดูเกาะดูดิวางไว้เฉยๆเลย <laughs> พอดีไม่ค่อยชอบแต่งเกาะ มีอย่างนึงที่หนูรู้สึกชอบมากนะคะ แบบว่านอกจากตัวเกม gameplay อะไรแล้วเนี่ย ก็คือทุกคนแบบหนูชอบลายเส้นของไอเทมมัน ทุกคนคือแบบชอบมาก คือมันน่ารักมาก เกมนี้มีไอเทมเยอะมากๆ มีหลายรูปแบบ ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะแบบเปลี่ยนสีใช่ไหม แต่ว่าคือเกมนี้เนี่ยหนูบอกได้เลยว่าโอ้โหอาวุธล้นหลาม เพราะว่าแต่ละอาชีพก็ต้องใช้อาวุธและ เครื่องมือต่างกันนะคะ ในแต่ละแบบว่าอาชีพก็จะมีขั้นของอาวุธที่ต่างกัน คือมันหลากหลายมากแล้วมันน่ารักมากทุกคนดูลายเส้นเขานะนี่ คือทุกคนเข้าใจป่าวว่าแบบคือลายเส้นแต่ละอันนะมันน่ารักปุ๊บปุ๊บดูทุกคนดูดาบได้ดิ น่ารักอ่ะมันน่ารักอ่ะ แล้วก็ชาวบ้านของเกมนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าคนที่เราสามารถพาไปเข้าตีแล้วก็ไปฟาร์มกับเราได้นะคะ ไปลงดันกับเราได้ ดีมากๆ ไม่เหงา เวลามีน้องๆอยู่นะคะ น้องๆก็จะเป็นกำลังใจให้เรานะคะ ไม่เหงาเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็เกมนี้เนี่ยมีการอัปเดตหลายครั้งมากเลยนะคะ ผู้พัฒนาเขาแบบใส่ใจมาก แล้วตอนแรกนะคะ เกมอ่ะมันไม่ได้เป็นมุมมองที่แบบว่ากว้างใหญ่แบบนี้นะคะ คือตอนแรกอะเกมมันจะเป็นมุมมองแบบนี้เลยทุกคน ทุกคนจำมุมมองนี้ไว้นะ แล้วเวลาเราไปเล่นในโหมดนี้ นี่หนูจะบอกว่าเกมอะตอนแรกมันจะเป็นมุมมองแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ เราจะเห็นแค่อย่างนี้ นะคะเห็นอย่างนี้มาเป็นเดือนนะคะ ทุกคน จน Nintendo 2 ออกแล้วแบบเหมือนก็ว่าคนใหม่ที่เขาไปเล่น Nintendo 2 เนี่ยเขาแบบว่าได้ปลดล็อกมุมมองใหม่เพราะว่าเครื่อง 2 อ่ะมันสามารถที่จะรันภาพได้ดีขึ้นใช่ไหมหนูว่าเอาละ นี่กูต้องซื้อ Nintendo 2 มาเล่น Fantasy Life แบบเนี้ยแต่ว่าทุกคนตอนนี้แกอัปเดตให้เราสามารถที่จะอย่างนี้ได้แล้วทุกคน เฮ้ย ตอนแรกทำแบบนี้ไม่ได้นะเฟ้ย นี่คือหนูเล่นใน Nintendo Switch OLED นะคะทุกคน นี่ OLED ก็เล่นได้แล้วนะคะ ได้มุมมองแบบว่า โอ้โห กว้างไกล ตอนแรกคือทุกคนเปิดแผ่นที่ยากมาก เพราะว่าแบบมองไม่ค่อยเห็น ตอนเนี้ยสบาย สุดท้ายนี้นะคะ ตอนนี้ราคามันก็แบบว่ายังทรงๆตัวอยู่เนอะแบบว่าคนยังมีแบบว่าแลกเปลี่ยนราคากันอยู่หนูว่ามันคงจะประมาณ1,900มั้งตอนนี้หนูไม่รู้เรื่องแผ่นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าเป็นซื้อแบบดิจิตอลนะคะ ก็ประมาณ1,900หนูซื้อมานะคะคุ้มมาก ก็คือจะบอกทุกคนว่าถ้าใครชอบเกม Open World แบบ RPG เก็บเวล ฟาร์ม ลงดันนู่นนี่นั่น ซื้อเถอะค่ะ ซื้อเถอะค่ะ ลืมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันสามารถที่ได้เล่น cross platform ได้ทุกคน การเล่นกับเพื่อนของเกมนี้มันง่ายมากทุกคน ไม่ว่าคุณจะเล่นแบบว่าแพลตฟอร์มไหนสามารถก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้หมด ซึ่งที่หนูแปลกใจเลยก็คือมันโหลดเร็วด้วยนะคะ เวลาเราไปเล่น กับใครที่เกาะไหนของแบบว่า Animal Crossing นี่คือนานมาก โหลดของบนเกาะนานมากนะคะ แต่เกมนี้นี่แบบ เร็วมาก เร็วจนแบบเฮ้ย มันโหลดเร็วขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่ Animal Crossing เราจะโหลดเร็วแบบนี้ได้บ้างลงดันไปไหนไปกันทุกคน สุดจริง สุดท้ายนี้นะคะ บอกเลยว่าเกมนี้นะคะ เหมาะอย่างยิ่ง พูดหลายรอบแหละเหมาะมากๆนะคะทุกคน ถ้าใครลังเลอยู่ก็สวบเลย เอาเลย สวบจริง แล้วไม่ได้นอนไปด้วยกัน ค่ะ ทุกคน บ๊ายบาย